ตอนนี้ผมเองกำลังมีความสงสัยเกี่ยวกับการแจกเพชรที่มากผิดปกตินะครับของเกมเกมนี้ใน patch แก้วมังกรซึ่งประกอบไปด้วย ศึกประจันบานที่แม้ช่วงหลังๆนะครับการขึ้นระดับ Grandmaster อาจจะยากสักหน่อยเพราะว่าช่วงกว้างความต่างของจำนวนประชากรที่เล่นนะครับแต่ว่าคิดว่าการอยู่ในช่วงประมาณ Master เนี่ยก็น่าจะพอทำได้แล้วก็ได้เพชร เฉลี่ยนะครับอยู่สักประมาณ10,000แล้วก็เลยมีรางวัลคิวนะครับที่น่าจะอยู่ในช่วงประมาณสัก 8,000 ถึง 9,000 รวม 2 อย่างก็สักประมาณนะครับ 20,000 เพชร ถัดมาก็จะเป็น episode พิเศษนะครับของมังกรแดงซึ่งจะมีมินิเกมที่แจกเพชรเช่นกันก็คือศึกการตีไวเวิร์นนะครับที่ระดับ Top Master 1%เนี่ยจะได้ถึง 10,000 เพชรนะครับ และมินิเกมตีมังกรแดงนะครับก็จะได้รางวัลเช่นกันซึ่ง top 1% อาจจะยากหน่อยแต่ว่าในช่วง top 5% ก็พอจะเป็นไปได้นะครับสำหรับคนที่มีท้าตาแตงนะครับดาวน้อยก็จะได้เพชรอยู่ที่ 8,000 และสุดท้ายนะครับที่เพิ่งมาล่าสุดสดๆร้อนๆเลยก็คือยุคทองแห่งการค้าที่ผมแปลกใจมากนะที่เข้ามาในช่วงเวลาแบบเนี้ยทั้งที่มีการกิจกรรมที่แจกเพชรเยอะอยู่แล้วนะครับ top 1% นะครับก็จะได้เพชรอยู่ที่ 10,000 เมื่อรวมกันเป็ดเสร็จหมดแล้วนะครับก็เฉลี่ยแล้วคิดว่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 50,000 เพชรซึ่งการแจกปริมาณขนาดนี้ใน patch เดียวอย่างแก้วมังกรเนี่ย จำนวนขนาดนี้นะครับถ้าไปเทียบกับสมัยตอนอย่างไตรพักโคนที่ยาวนานประมาณ7สัปดาห์เช่นกันเนี่ยก็ยังไม่แจกไม่มากเท่านี้นะผมก็เลยมีความสงสัยว่าปริมาณเพชรขนาดนี้ เขาจะให้เราไปใช้นะครับในโหมดไหนกันแน่ใน patch ใหม่ที่กำลังจะถึงในอีกประมาณ 2-3 วันนี้ที่ผมเคยคาดการไว้นะครับให้ระบบ สุ่มอัพอัตราของคุกกี้เนี่ยที่คราวนี้จะเป็นตู้การันตีโคลี่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีตู้ถัดไปเข้ามาก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องของเพียววานิลาหรือเปล่านะครับรวมไปถึงดาร์โกโก้และ Legendary ตัวอื่นด้วยก็แน่นอนว่าการจะได้การันตีในนี้ก็จะเป็นจะต้องไปซื้อ ตั๋วในร้านคริสตัลนะครับซึ่งก็จะใช้ประมาณ 70,000 เพชรโดยเฉลี่ยนะในการการันตีถ้ามันมีตู้ถัดไปเป็นเพียววานิลาจริงๆนะครับ หรืออีกหมวดหนึ่งนะครับที่จะมีการใช้เพชรเช่นกันแต่อาจจะเป็นเฉพาะผมคนเดียวนะก็คือจะเป็นเจ้าร้านกระรอกที่จะมาทุก4ฤดูกาลนะครับอย่างคราวก่อนก็จะเป็นช่วงปลายธันวาก็คือฤดูหนาวแล้วก็ช่วงมีนาถึงเมษาก็จะเป็นตัวฤดูซากุระนะครับหรือหน้าร้อนนั่นแหละทีนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงมิถุนาจนถึงกรกฎาที่จะเป็น patch ถัดไปเนี่ยก็จะอาจจะเป็นร้านกระรอกของฤดูฝนนะครับซึ่งผมจะเอาตัวเพชรนะครับไปแลกเป็นลูกโอ๊กมาเพราะว่าผมค่อนข้างจะชอบเก็บสะสมพวกที่เป็น limited นะครับก็เลยใช้เพชรที่ดองมาอย่างดีก็เราจะมาใช้ในร้านกระรอกเช่นกันแต่สำหรับคนที่ไม่ได้สะสม limited นะครับก็อาจจะข้ามไปได้เช่นกัน สุดท้ายแล้วนะครับก็อาจจะมีการใช้เพชรไปกับโหมดใหม่ๆเลยนะครับที่เขาคิดขึ้นมาหรืออาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆแล้วก็รวมไปถึงร้านคริสตัลที่อาจจะมีของที่น่าสนใจนะครับมาให้ซื้อ ก็ยังไม่รวมถึงการสุ่มในตู้ Rate ปกตินะครับที่ตัวถัดไปอาจจะเป็นตัวที่เก่งมากๆก็ได้จะจำเป็นต้องใช้เพชรจำนวนมากอย่างไรก็ตามเพชรก็เป็นทรัพย์สินที่มีค่านะครับ ก็มารอดูนะครับว่าผมจะรีวิวตัวถัดๆไปว่าจำเป็นต้องใช้เพชรในส่วนไหนถึงจะคุ้มค่าดีแล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวตัว teaser คิดกับ patch note น่าจะมานะครับไม่เกินวันจันทร์อังคารแล้วล่ะเพราะว่าวันอัปเดตคือวันพุธนั่นเองนะครับก็ไม่น่าจะนานไปกว่านั้น แล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับกันแบบละเอียดทีนึงสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ